สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแอปเกมหาเงินเข้า wallet ฟรีนะครับ ซึ่งแอปเกมเกมนี้เนี่ยก็ทำเงินให้ผมมาหลายพันแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นยอดการถอนเงินนะครับ ล่าสุดจากทางแอปเกมตัวนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการถอนเงินมาเป็นจำนวน 600 บาทนะครับ ถอนเข้าบัญชี True Money Wallet โดยไม่มีการหักค่าธรรมเนียมแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถที่จะรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับ เวลามีคลิปสอนหาเงินออนไลน์อัปเดตใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ โอเคครับสำหรับแอปเกมนะครับก็เป็นเกม Piggy Go นะครับหลายๆคนก็อาจจะรู้จักกันละนะครับ แต่ก็อาจจะมีเพื่อนๆหลายๆคนเนาะที่อาจจะยังไม่รู้จักกับแอปเกมนี้นะครับ แอปเกมนี้เนี่ยจะเป็นแอปเกมทอยลูกเต๋านะครับ เพื่อเก็บเงินมาอัปเกรดสิ่งก่อสร้างหรือว่าบ้านของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งก็ถ้าเพื่อนคนไหนที่เพิ่งดาวน์โหลดไปเล่นใหม่ๆเนี่ยทางตัวเกมมันก็มีสอนเล่นอยู่นะครับ เล่นไม่ยากเนาะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเล่นเพลินด้วยนะครับสำหรับเกมนี้ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเกมนี้มันยังสามารถหาเงินเข้า wallet ให้กับเราได้ด้วยนะครับ โดยถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ดาวน์โหลดไปแล้วก็เล่นจนบ้านของตัวเองเลเวล 10 ขึ้นไปเนี่ย มันก็จะมีเมนูถอนเงินเข้า wallet มาให้นะครับ โดยเมนูการถอนเงินเข้า wallet เนี่ยจะเป็นเมนูอันนี้นะครับ จะเป็นรูปซองอั่งเปาสีเขียวนะครับ ถ้าของใครยังไม่ขึ้นเนี่ยก็ให้เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็จะโผล่ขึ้นมาเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมกดเข้าไปให้ดูนะ อันเนี้ยจะเป็นเมนูการถอนเงินนะครับ ที่ผมทำการถอนเข้าไปที่แอป True Money Wallet ของผมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเปิดประวัติการถอนให้ดูนะครับ นี่สำหรับแอปนี้นะครับ ผมก็ถอนมาประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ จ่ายจริงทุกยอดเลยนะครับ แล้วก็จะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือแอปนี้เนี่ยการถอนเงินมันไวมากๆนะครับ ก็คือหลังจากเรากดสั่งถอนไปเนี่ยเงินจะเข้าบัญชี True Money Wallet ทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างถอนเงินให้เพื่อนดูแล้วกันเนาะ โดยการถอนเงินแอปนี้เนี่ยก็ขั้นต่ำแค่ 10 บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่การถอนเงินสามารถถอนได้ทั้ง อันนี้จะเป็นการเติมเงินมือถือนะครับเพื่อนๆนี่จะรองรับค่ายมือถือตามนี้เลย แต่ว่าผมจะชอบถอนเป็น True Money Wallet ซะมากกว่านะครับ นี่ก็จะมีตั้งแต่ 10 บาทไปจนถึง 600 บาทเลยนะครับ ของเพื่อนๆคนไหนที่ 600 บาทมันยังล็อกอยู่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการเล่นไปเรื่อยๆนะครับ อัปเกรดบ้านไปเรื่อยๆ มันก็จะปลดล็อกให้นะครับ ก็สำหรับการถอนเงินนะครับ เราจะต้องใช้เหรียญดาวในการถอนนะครับ ซึ่ง 600 บาทเนี่ยใช้เหรียญดาวอยู่ที่ประมาณ 28,000 นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ 30,000 นะ มันถอนได้นะครับ นี่เดี๋ยวถอนให้ดูเลยนะครับ การถอนเงินเนี่ยง่ายเลยนะครับ ไม่ต้องกรอกอะไรเยอะนะครับ กรอกแค่เบอร์ True Money Wallet ของเรา นี่กรอกแค่เบอร์ True Money Wallet ของเราที่ช่องนี้ แล้วก็กดสั่งถอนแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวผมลองถอนให้ดูเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมทำการถอนเงินไปแล้วนะ ก็ยอดเงินเนี่ยน่าจะเข้ามาแล้วนะครับ นี่เห็นไหม ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับจำนวนเงิน 600 บาทนะครับเพื่อนๆ ใช้เวลาเร็วมากนะครับ หลังจากเราถอนเงินเสร็จเนี่ย เงินมันก็เข้าบัญชี True Money Wallet เราทันทีเลยนะครับ ไม่เกิน 5 วิ 10 วิเงินเข้าเลยนะครับ อันนี้จะเป็นข้อดีของทางแอปนี้นะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าเหรียญดาวที่เอามาถอนเงินเนี่ยหาได้จากไหนนะครับ ให้เลื่อนลงไปด้านล่างนะ นี่นะครับ การหาเหรียญดาวก็คือการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยจะเป็นแอปแนวสายเชิญเพื่อน 100% เลยนะครับ ก็ถ้าใครที่เชิญเพื่อนไม่เก่งนะครับ กิจกรรมตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะเล่นไม่ได้นะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยไอเหรียญดาวตรงเนี้ยบางทีเนี่ยเราหาได้จากการดูวิดีโอนะครับ แล้วก็ทำภารกิจเนาะ แต่ตอนนี้เขาปรับใหม่นะครับ ก็คือหาได้จากการเชิญเพื่อนเท่านั้นนะครับ โดยถ้าเพื่อนๆอยากจะลองเชิญเพื่อนเนี่ยก็เนี่ยกดเชิญเพื่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองส่งลิงก์เชิญไปหาเพื่อนคนอื่นๆใน Facebook ของเรานะครับ ถ้าเกิดมีคนเขามาสมัครต่อเราเนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญดาวนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีโอกาสได้รับเงินรางวัลเพิ่มเติมนะครับ จากกิจกรรมจัดอันดับตรงนี้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับกิจกรรมจัดอันดับตรงนี้นะครับ เพียงแค่เราเชิญเพื่อนติด 10 อันดับแรกของทางตัวเกม ก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมนะครับ กิจกรรมนี้ใกล้จะหมดเขตแล้วนะครับ ก็หมดวันที่ 29 เดือนพฤษภาคมนี้นะ ถ้าคนไหนที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็รีบไปทำได้เลยนะ เหลือเวลาแค่ประมาณ 2 วันเท่านั้นเองนะครับ ก็จะจบกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค เป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับแอป Piggy Go นะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งแอปเกมหาเงินเข้า wallet นะครับ ที่ค่อนข้างที่จะสะดวกนะ แล้วก็ไม่ต้องลงทุนนะครับ ถอนเงินเข้าไวนะครับ จ่ายจริงทุกยอดนะครับ ใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนนะครับ แล้วยังไม่รู้จักกับแอปนี้ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดเกมผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะอย่าลืมนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามก็รบกวนกดให้ผมด้วยนะครับผมเวลามีคลิปสอนหาเงินอะไรใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้มาอัปเดตกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ